ไฮไลท์ของคลิปนี้นะคะ ไม่ใช่การที่ไปดูคอนค่ะ แต่มันก็คือการจับซีแต่งตัวไปคอนกันค่ะ
บีบี
หืม
ไดโนเสาร์
ไหน ช่วยกูด้วย
อุ้ยน่ารัก
ช่วยกูด้วย
หมาบูด
กับตูดแพะ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร ใจพี่จมแทบพาสุธา สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเห็นเราวอร์มเสียงด้วยเพลงแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครนะคะ ของเขียนไขและวานิชเนาะก็อาจจะแบบเอ๊ะสงสัย เราก็ต้องวอร์มคอกันไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะไปดูคอนเสิร์ตกันที่ลิโด้ค่ะ ไปดูคอนเสิร์ตเขียนไขและวานิชนะคะ วงสมปองแล้วก็คณะสุเทพกัน เออ ตื่นเต้นมาก แต่ไฮไลท์ของคลิปนี้นะคะ ไม่ใช่การที่ไปดูคอนค่ะ แต่มันก็คือการที่เราจะมาจับซีแต่งตัวไปคอนกันค่ะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะคะ ว่าการแต่งตัวของซีนั้นชิลมาก อืม แบบนั้นนะคะ แบบนั้นเลย อืม ชิลแบบนั้นอะอืม เพราะว่าคติประจำใจของผู้ชายคนนี้นะคะ ก็คือหยิบเสื้อตัวแรกที่เห็นค่ะ แมทไหมไม่รู้นะคะ หยิบไปก่อนไม่สนลูกใครค่ะ <laughs> อ่ะ
มีป๊อปคอร์นเปล่า ป๊อปคอร์นเปล่า
ไม่เป็นไรกินเลย
เกียร์
ตายยากมากกำลังนินทาเหมือนมันรู้ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็เลยจะมาขออนุญาตนะคะ จับซีนะคะ มาแต่งตัวไปคอนกันค่ะ เพราะว่าเราต้องเจอคนเยอะมากมายนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าบอกซีว่าแบบเธอแต่งตัวกันไหมอะไรอย่างเงี้ยซีก็อาจจะไม่ยอมนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีวิธีค่ะ ไปค่ะ
บีบี
หืม
ไดโนเสาร์
ไหน
ไม่เอาอ่ะ บี เกือบหล่อแล้ว อ่ะเธอ โอ้ยญี่ปุ่นยีใจเกินอ่ะ บีมันล้ำเกินอ่ะ เฮ้ย อันนี้อ่ะ อันนี้เลยหรอ
ช่วยกูด้วย
อุ้ยน่ารัก
ช่วยกูด้วย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ ชม finish look กันไปแล้วเนาะ
ใช่ ใช้ได้เปล่าวะที่ถ่ายไปมันใช้ได้เปล่าวะ
ใช้ได้แหละ
เอาได้เหรอ
โอเค ตอนนี้เราก็กำลังออกจากห้องแล้ว เราก็
ไปกินข้าว
ใช่ จะไปขึ้น บี ที เอส นะคะ เพื่อไปดูคอนเสิร์ตกันนะคะ ที่ บี ที เอส สยามเนาะ เออ เราจะไปลิโด
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เราก็จะไปขึ้น บี ที เอส อโศกกันก่อน เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่ บี ที เอส สยามจ้า
เจอกัน
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่หน้าลิโดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูคอนเสิร์ตเขียนไขและวานิชกันจ้า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
เวลา
อ่าโอเค มุกโบราณมาก เราก็จะไปดูคอนกันแล้วจ้า
จ้า
หนึ่งชีวิต คนเราล้วนมีมากสิ่งวุ่นวายให้ต้องคิด การงานทุกวันพันผูกให้เราต้องยึดติด และฝากชีวิตไว้กับความคิดของใครๆ จมอยู่กับตัวเองอาจจะไม่เจอทางออก ยืนอยู่จุดเดิมๆยิ่งทำให้เธอสับสน ลองก้าวออกไปจากจุดที่ใจเธอมองมน ออกเดินทางดีไหม ขึ้นไปในท้องฟ้ากว้างเที่ยวไปบนพื้นน้ำบ้างแผ่นดินยังมีเส้นทางอีกมากมายให้เธอก้าวไปทบทวนความจริงความฝันเพื่อรู้ว่ามันสำคัญเท่าไหร่ให้เธอเข้าใจความหมายของการได้มีชีวิตอยู่ มีความ
เย้ เราก็จะมา recap กันว่าวันนี้ดูคอนเสิร์ตเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
อ่ะถามซีก่อนละกัน
เอาคุยแล้ว
<laughs>
วงอื่นก็ดีครับวงอื่นดีดีหมดเลยมันมีความเป็นไว้แบบ
คณะสุเทพ เรโทรเนาะ
เรโทรนิดใช่
เออ แล้วก็เป็นออกแนวแบบว่าย้อนยุคนิดนึงอ่ะวงอ่ะ เออ ซึ่งแนะนำนะทุกคน เดี๋ยวจะแปะให้วงสมปอง
อืม
คณะสุเทพ
แล้วก็เขียนไขละวานิช
เออ นั่นแหละ เดี๋ยวจะแปะหน้าวงตรงนี้นะคะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ รวมๆคือสนุกมากแบบไม่คิดว่าเพลงแบบว่า คือเขาเล่นแซกโซโฟนด้วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือเราจอยแบบจนเต้นออกมาเหมือนอยู่ในร้านเหล้า
จริงมี insert นะ
แค่อยู่ไกลแต่ฉันยังคิดถึงแต่เธอเพราะใจฉันนั้นมีแค่เธอ
จะมีแต่เธอเสมอ
เออใช่
อืม
แต่ว่าตอนนี้เราก็คงต้องปิดคลิปลากันไปก่อนนะคะ อาจจะขึ้น เอ็ม อาร์ ที แต่ไม่ทันแล้ว
อย่าลืมนะครับ อย่าลืม
ใช่ค่ะ
กดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้กับหมาบูดกับตูดแพะด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ คนหล่อของเรา นี่เหงื่อแตกเหงื่อแตนไม่ไหวผู้ชายคนนี้แต่ว่าหล่อค่ะ จัดไปเนาะ
ผมโสดครับ โสดหรือเปล่านะ มีแฟนแล้ว เข้าบ้านใจแป้ง
ให้เธอเข้าใจความหมายของการได้มีชีวิตอยู่
เดี๋ยวไปเคลียร์กันก่อน แค่นี้แหละ